ก็นั่งรถเข็นก่อนนี่มันก็มอเตอร์ไซค์อะ
ทุกคนคะเราจะไปกินชาบูกันเอ๊ะ
อ่ะเข้าเว็บไซต์เธอก่อน
ไปกินชาบูกันนะคะน้องๆ
กดไปที่ซ้ายอ่ะมันขึ้นอยู่
ไป
นั่นแหละ
เมื่อกี้ได้แล้ว
ขอแป๊บนึง
ได้สัก300นะคุณแอน
ทำไมมันตั้งใจ
ยาอยู่ในรถเนี่ย
เอา
น่าจะกินยาด้วยเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไปเอายาก่อนไหมล่ะ
ฮะ
น้ำแอลมีห้า
น้ำท่วมฮะ โอ้โหน้ำเคลื่อนถูมากเลยฮะ
ใครโทรมาหา กูสาว
ตอนนี้ครับเด็
ไอ้เหี้ยวันมาถึงตลาดนัดนี่
กประถมนะครับโอ้โห ไม่พอนะครับ
มาเพราะไม่มีของกิน
อีกไม่นานน้ำจะท่วมโลก
ลูกกูเอาแล้ว ภาคเหนืออีกแล้ว
ไลฟ์สด
ในรถเนี่ย
ดู
เดี๋ยวช็อตไปขี้เกียจดู
อันนี้ไม่มีแล้วนะก็
หัวเลยอะ ขำมากเลยเสียงแหบเลยกู ขำเกลียด
จะไปกิน มัน
มีผู้ติดตามสามคน
ห้าคนนะ
ห้าคนแล้วโอเคอ่ะ
อ่าโอเค
โอ้ยอบตไม่ท่วมเลย
เออเขาดูดน้ำไว้
เหรอ
เออเนี่ยแล้วตึก
เอาไง
นี่กินยาแป๊บเดียวยาแป๊บเดียว
ไปแจแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปเอารถไปบอกก่อน
เออแต่ว่าเขาไม่ได้เอากลับวันเนี้ย
ไม่ไว้ใจเครื่องด้วย
แม่เดี๋ยวทำคลิปไว้ๆกันนะครับทุกคนไป
ไม่ถอน
มาทุกคนอาจจะมาตามไปเรียนหน่อย
ถ้าไม่ถอนมันดูดกลับไปหมดนะ
อืม
ตัวอะไรกัดไม่รู้
รถมันมาเก็บเงินนะ
อย่างนี้
อีหวานมันก็มีเงินเดือนต้องเยอะตั้งแยะทำไมไม่จ่าย
เออ
ด้วยเจ็บ นึง ก็มันแบบ กล้องมันไปก่อน พี่ว่าคิวของพี่มันจะยาวไปแล้วไป EP 2 EP 2